เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผม Data O วันหนึ่งนะครับผมวันนี้ฝรั่งเศสเจอกับ Iceland นะครับผม Iceland เป็นม้ามืดนะครับ จำครั้งที่แล้วที่ผมบอกไว้ได้ไหมผมว่าชนะไป สามหนึ่งครับผม นั่นแหละ สรุปมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ผิดคาดจริงๆครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ ว่าอังกฤษ จะถูก Iceland พลิกกลับมาเอาชนะได้ นะครับผม แต่คราวนี้ Iceland เจอกับฝรั่งเศสแล้วมาครับ เลือกทีมครับ ผมเริ่มคนแรกนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝรั่งเศสยังไม่สามารถใช้รามี่กับนโกโลกอนเต้ได้สำเร็จนะครับผมเพราะว่า คนติดโทษแบนครับ เพราะว่าเริ่มใบเหลืองมาสองครั้ง โอเค มาที่ผู้รักษาประตูคือยูโคลอริสนะครับผม มากองหลังก็เอเฟร่า ซานยาคอชยานี่ ตรงนี้เลือกยากครับ เจ้ามังกาล่า หรือว่าเจ้าอุ้มทิทิซึ่งน่าจะเป็นซามูเอลอุ้มทิทิมากกว่าครับ เพราะว่าปีนี้เขาฟอร์มดีมาก ครับผมกองกลางครับเดรเมทรีพายเอต โจฮังคาบาย เรียสมาตุยดีและพอพอกบาครับ กองหน้าครับเป็น โอลิเวียชิรูดและอองเตรนกริสมันก็นะ ส่วนมาเซียผมชอบนะ แต่ว่าถ้าดูจากรูปเกมแล้วโค้ชน่าจะยังส่งชุดนี้ลงอยู่นะครับ โอเคครับผมก็นี่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมมาดูกันว่าจะตรงกับทีมที่แม่นที่สุดไม่ว่าอะไร ปกติครับทีมที่ว่าว่าแม่นที่สุดนะ ที่คนโหวตมากที่สุดนะครับผม โหวตว่า จะส่งมังกาล่านะครับ และโคแมนและอุปติตี้และคาบาน นะครับผม ส่วน Iceland นะครับ ก็ผมว่าน่าจะยังส่งชุดเดิมนะครับ ก็น่าจะเป็นฮาวลอสัน Iceland ใหม่และไอชื่อเรียกยากเนี่ย เซริวาสัน ซิกริสันนี่เป็นกองหลัง อานาสัน สกลาสันคนนี้นี่เอาสกลาสันนะ แล้วก็มีปิจนาสันซิกริสัน โอ้ย กุนาสัน แล้วก็ แล้วก็ไข่ มีเกนบัสัน เอ่มซิโตสันและวัตวาสันนะครับผม ก็แหละทีมสันอีกแล้ว ก็ most popular ก็ตรงกัน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาว่า เขาว่าจะส่ง เขาจะส่งเฮเมนสัน ลงแล้วก็ นะครับเอา ให้มันสันลง แล้ว ถอดเอาวาสันออกนะ ผมไม่คิดอย่างนั้น โอเคถ้าใครยังไม่เข้าใจนะแผนการเล่นที่ทั้งสองที่ที่ผมคิดเอาไว้ เชิญชมนี่ได้เลย เอาละครับนี่ก็คือแผนการเล่นของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมก็แผงหลังครับก็อย่างที่บอกรามี่เล่นไม่ได้นะครับติดโทษแบนที่เราก็เหมือนเดิมครับให้คอชเชลนี่อยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนกลางกลางจะมีปัญหาเนื่องจากคังเต้เล่นไม่ได้ต้องขยับพ็อกบาไปสูงหน่อยส่งคาบาลงมาเล่นต่ำๆรอสองไกลนะครับผมด้านหน้าก็เหมือนเดิม ให้ชิรูนไปยาติคริสมันเล่นนะครับผมนี่ครับเป็นแผนของทีมชาติ Iceland นะครับผมก็นี่ครับผมโกก็ต้องอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมเหมือนเดิมครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นนะครับผม ก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับ ที่ต้องระวังครับก็คือสามประสานหลังตรงนี้ครับเหนียวมากจริงๆครับผมกลับเข้าวิดีโอละ เอาล่ะหลังจากที่ทุกท่านดูไปแล้วเนาะก็คงเข้าใจ ฝรั่งเศสในฐานะเจ้าภาพนะครับผมครั้งนี้ผมประมวลไว้ว่า Iceland ถึงจะมามืดแค่ไหนก็ตามนะไม่น่าจะชนะฝรั่งเศสได้คืออังกฤษมันคนละเรื่องไงอังกฤษเล่นประมาทไปคืออังกฤษแบบรูนี่ยิงนำก่อนยังไม่ทันจะได้นั่งเลย มันยิงตีเสมอแล้วใช้ฉวยโอกาสแล้วก็ฉวยโอกาสอีกรอบบุกมายิงได้เป็นความผิดของกองหลังทีมชาติอังกฤษที่ไม่ประสานงานแต่กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสให้ผมดูไม่เกิดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับประสานงานกันดีพอสมควรที่ต้องระวังคือจุดโทษครับครั้งที่แล้วเพราะพอกบาทำเสียจุดโทษภายในหกสิบวินาทีนะครับผม ส่วนทางลูกเกมผมว่าฝรั่งเศสน่าจะชนะไปได้นะฮะแต่ต้องอย่าประมาทครับโกครับผมฮาวดอสันยีเก่งที่สุดแล้วอีกอย่างฝรั่งเศสเป็นทีมที่มักจะหืดจับอยู่เสมอ ผมว่าน่าจะชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับผมในนาทีที่เก้าสิบ แล้วน่าจะเป็นฟรีคิกด้วย จากเจมิชี่พายะก็น่าจะอย่างนี้นะครับผมเอาล่ะสำหรับนี้ ลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ